ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกให้ฌาปนกิจสถานในเครือกองทัพบกได้ดูแลประชาชนในวาระสุดท้ายของชีวิตด้วยการฌาปนกิจผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อลดรายจ่ายให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยเมื่อวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ฌาปนกิจสถานกองทัพบกสาขากองทัพภาคที่สอง วัดสุทธจินดา ดำเนินการโดยกองทัพภาคที่สอง และมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ทำการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า เป็นรายที่ ห้า ของจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวผู้เสียชีวิตตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกและกองทัพบก โดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโรคโควิด สิบเก้า และจะแบ่งเบาภาระของครอบครัวผู้เสียชีวิตและร่วมไว้อาลัยในการจากไปในครั้งนี้ กองทัพบกช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส ศูนย์ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด รายงาน